ลงสินค้าฟรีบน Etsy 40 รายการเป็นยังไง ลองไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Thanya Etsy Easy ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าให้ Go Inter นะคะ วันนี้พี่องุ่นจะมาบอก วิธีลงสินค้าฟรี 40 รายการบน Etsy เป็นยังไงนะคะ ก็ เดี๋ยวจะบอกขั้นตอนแต่ละขั้นตอนว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ลงสินค้าฟรี 40 รายการนะคะ พี่องุ่นเรียกโปรโมชั่นนี้ว่าเพื่อนชวนเพื่อนเนาะ อันนี้คิดเอง <laughs> เพื่อนชวนเพื่อน เอางี้ สมมติพี่องุ่นมีร้านค้าอยู่บน Etsy เปิดร้านค้าเรียบร้อย มีร้านอยู่บน Etsy ละ แล้วอยากจะชวน น้อง A เพื่อนกันเนี่ยมาเปิดร้าน วิธีง่ายๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือว่าเพื่อนเราเนี่ยที่เราไปชวนเขาเนี่ย ต้องมี Account ของผู้ซื้อบน Etsy ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างที่2นะคะ แชร์ลิงก์คำเชิญของเราเนี่ยไปให้เพื่อนโดยผ่าน Facebook Twitter แล้วก็อีเมลนะคะ อย่างที่3นะคะ Copy link เนี่ยไปวางในช่องทางต่างๆที่เราอยากจะบอกเพื่อนนะคะ ก็ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ทาง IG หรือว่าทาง Line หรือทาง Facebook หรืออะไรก็ได้ค่ะ เอาไป แปะไว้เพื่อให้เพื่อนได้ใช้นะคะ อย่างที่4นะ การที่จะได้ส่วนลดเนี่ย ทั้งเราและเพื่อนเนี่ย เพื่อนที่เราเชิญไปเนี่ย เขาต้องเปิดร้านสำเร็จนะคะ เราถึงจะได้ส่วนลด อย่างที่5นะคะ โปรโมชั่นอันนี้ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะคะ ก็เดี๋ยว Etsy เขาจะหักให้ในรอบบัญชีถัดไปนะคะ อย่างที่6นะคะ โปรโมชั่นเพื่อนชวนเพื่อนเนี่ย จะหมดอายุก็ต่อเมื่อบัญชีเราเนี่ยถูกปิด ไม่สามารถไปเชิญใครได้อีกแล้วนะคะ อันที่7เราจะส่งลิงก์ให้ได้กี่คนนะคะ ส่งลิงก์ให้ได้มากเท่าที่เราต้องการเลยค่ะ ก็ส่งไปได้หมดเลยค่ะ จะ10 20 30 40 คนก็ส่งไปเลยค่ะ ส่งได้หมดนะคะ แต่ Etsy บอกไว้อย่างหนึ่งว่าในการที่เราจะส่งลิงก์อันเนี้ยไปเนี่ย ห้ามส่งไปให้ Account ของเราเอง เดี๋ยวเขาตรวจสอบได้ค่ะ เขามี AI ที่สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งการส่งลิงก์ อันนี้ค่ะ ขายฟรีเนี่ยไปให้บัญชีของเราเองเนี่ย มันก็จะทำให้เราโดนลงโทษและโดนตัดสิทธิ์ในการขายนะคะ ซึ่ง Etsy บอกว่ามันไม่คุ้มเลยที่เราจะถือว่าเป็นการหลอกลวงเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และอันนี้คือวิธีการในการ เปิดร้าน แล้วลงสินค้าได้ฟรี 40 รายการนะคะ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนหรือน้องๆคนไหนที่แบบมีเพื่อนที่เปิดร้านอยู่บน Etsy แล้ว ก็สามารถขอลิงก์เขาได้หรือถ้าไม่มีก็พี่องุ่นทิ้งลิงก์เปิดร้านฟรีของพี่องุ่นนะคะ ให้ไว้ใต้คลิปนี้เนาะ น้องๆก็สามารถไปเปิดได้เลยนะคะ ถ้าเปิดสำเร็จเราก็ได้คนละ 40 40 เนาะ <laughs> ลงฟรี ก็วันนี้พี่องุ่นบ๊ายบาย สวัสดีนะคะ